พี่
Yeah, he's asking about why one of the kick in set play you call it ส้มตำ
Ah, it's because I love Somtam. So little by little, I will put so different names of Thailand food that I like it. So Pad Thai, Somtam. <laughs>
เขาบอกว่าก็นั่นน่ะก็ที่เรียกว่าส้มตำเพราะว่าเขาเขาชอบส้มตำนะเขาชอบอาหารไทย บอกว่าเดี๋ยวเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนนะฮะเรื่องอ่าเรื่องชื่ออาหารเดี๋ยวก็เขาบอกอาจจะมีผัดไทยนะเพราะเขาก็ชอบผัดไทยด้วยก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันไปเรื่อย
ส้มตำตัวนี้มีกี่สูตรนะฮะส้มตำ
ๆอ่าส้มตำ set play how how many we have one and two
We have uh, two options with different variation.
อ๋อมี เขาบอกว่ามี สองทางเลือกแต่ว่ามันมีหลายหลายอ่ามุมยิงนะมันมันมีหลาย
So in
ๆ ทางเลือกนะครับ มีหลาย ๆ ทางเลือก แล้วก็มีหลาย ๆ แง่มุมที่จะยิง แล้วแต่ความสะดวกหรือว่าตัวว่างตัวไหน ส่งได้ตัวไหน
ตอนนี้ทานส้มตำนี้มื้อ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 ละกี่ครั้งฮะมากน้อยแค่ไหน
How often do you eat ส้มตำ now?
what?
How often do you eat ส้มตำ now?
Once a day.
วันละครั้ง
Once, once a day.
บอกวันละครั้ง
<laughs>
หลง
No,
วันละครั้ง
เสน่ห์
no, no spicy.
ไม่เผ็ดด้วย
<laughs>
หลงอะไร เสน่ห์อะไรของส้มตำครับ
No spicy.
เอ่อ why do you like ส้มตำ
The taste, I don't know. It's fantastic.
บอกรสชาตินั้นก็บอกว่ารสชาติดีนะเขาบอกก็บอก
It's uh,
fantastic รสชาติรสชาติสุดยอด
it's uh, I I really enjoy. So it's uh, you know I love two, three food in my life. So really love. One of them is Somtam.
บอกว่าก็เขานะมีมีความสุขแล้วก็สนุกนะกับรสชาติในการกินส้มตำเขาบอกว่าในชีวิตนี้เขามีอาหารโปรดอยู่ไม่กี่อย่าง แล้วก็ส้มตำเป็นหนึ่งในนั้น
โอเคครับ